สวัสดีครับ จี เอ็ม artto กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคอลเลกชัน Angelic ต่อนะคอลเลกชันปีกนกกันต่อ ก็ความจริงก็มีเปิดขายไปบ้างแล้วนะครับสำหรับคอลเลกชันปีกนก อยู่นี่ นี่นะครับก็เป็นเสื้อปีกนก แล้วก็มีรองเท้าปีกนกเขียวนะครับ รอบนี้ก็สำหรับใส่เขียวใส่ได้ทั้ง ผู้ชายผู้หญิงด้วยนะครับอยากใส่ เพศอะไรก็ใส่ แอล จี บี ที คิว พลัส ใส่ใส่ไปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ง่ายๆเลยในร้านค้า ถ้าจำไม่ผิดจะไม่แพงด้วย สามร้อย สี่ร้อยเพชรมั้งถ้าจำไม่ผิดมั้ง นะแต่ว่ามันจะราคามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ มันลดราคาแค่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ เก้า นะครับ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยราคามันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็เชิญไปซื้อก่อนได้ นี่นอกจากนั้นมีนี่ด้วยนะครับ เป็น ตาแบบ <coughs> คล้ายๆตาสายฟ้า แต่นี้เป็นแบบพลังเหมือนเป็นพลาสมามากกว่านะครับ แล้วก็จะมี เหมือนแบบเอาสีมาป้ายตาด้วยนะครับไม่รู้ทำไม นี่อยากได้ก็จับไปนะครับ อยู่ในร้านค้าเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า Angelic อื่นๆ หรือว่าปีกนกเขียวอื่นๆอีก เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า สิ่งที่จะมาต่อไปนะครับ คืออะไร บอกไปแล้วนี่หว่า คือกางเกงปีกนกเขียว นะ โอเค ใส่ให้ดูก่อน เมื่อกี้มันระดับสีอะไรอะสีม่วงหรือม่วงพลัสวะ ยากละ ลำบากชีวิตละ ม่วงม่วงม่วง เลื่อนกัน โอเค ไม่มีเป็นเซตอ่ะไม่มี เลื่อนไป เลื่อนไป นี่เป็นสีม่วงไหมนะ หรือเป็นระดับสีม่วงบวกนะ น่าจะเป็นสีม่วงบวกม่วง plus เสื้อม่วงเกงม่วง plus นี่นี่นี่เจอแล้วรองเท้า ปีกนก รองเท้าปีกนกน่าสีม่วงไม่เหมือนจะเจ๊งเหี้ยละวันนั้นเว็บแคมก็จะเจ๊งนี่ไม่ก็จะเจ๊ง จบเลิกตีมเนี่ย <coughs> อยู่แถวนี้แหละนี่โอเค ความจริงมีอย่างอื่นอีกก็คือหน้ากากปีกนกเริ่มเยอะ หาเหนื่อยเลย ชึบ นี่นะครับหน้ากากปีกนกเนี่ยความจริงหาได้แล้วนะครับ หาได้แล้วนี่อย่างเท่ ก็มันจะอยู่ในกิจกรรมเติมเงินนะครับตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่วะเริ่มไปแล้วอ่ะ คือตอนที่พี่ลงคลิปนี้หน้ากาก ก็เริ่มไปแล้วน่าจะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดมั้งนะครับยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดเติมเงินราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับถูกๆไม่แพงก็เอาหน้ากากปีกนกไปเลยนี่ตัวนี้ ชึง กดติดดาวไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวพอเปลี่ยนตัวผู้หญิงจะได้ หาง่ายๆ นะอันนี้คือเซตปีกนกเขียวนะครับเสื้อ แล้วก็ หน้ากาก แล้วก็รองเท้าหาได้แล้วนะครับส่วนกางเกงจะมาในกิจกรรมใหม่นะครับไหนๆก็เปิดแล้วก็รีวิวกางเกงให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ตึ้งแมวเอารอยสักมาสิ ปึ้งอ่าโอเค นี่เป็นกางเกงปีกนกเขียวก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันออกไป เอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบมันเป็นปีกสีเขียวออกมาก็มีละอองละอองละอองอะไรประมาณนั้นครับอันนี้คือของผู้ชายนะครับ ความจริงของผู้หญิงก็มีนะครับของผู้หญิงก็มีเดี๋ยวเปิดให้ดู ชึบ
Parker.
Iris is the name you should mention in the city.
นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า เอ๊ะอ๋อ เอาผมนี่แล้วกัน เสื้อมาแล้วรองเท้า มาแล้วกางเกงต้องไปเลื่อนหาเพราะว่ากางเกงผู้ชายกับผู้หญิงอะแยกกันนะครับไม่เหมือนกันคนละตัวกันนี่ หน้ากากเอ๊ะนี่ เปลี่ยนทรงผมดีกว่าทรงผมนี้ไม่ค่อยเข้า เออนี่สวยนี่สวย สีไม่ค่อยเข้าแต่สวยดีใส่ไปแล้วกัน นะอันนี้ก็คือชุดผู้หญิงเสื้อกับรองเท้าซื้อได้แล้วนะครับซื้อชิ้นเดียว ก็ใส่ได้ทั้งสองเพศเลยนะ ส่วนกางเกงนี่เข้าไป รีวิวให้ดูก่อน เกงจะเป็นแบบนี้นะครับก็คนละทรงกับของผู้ชายแต่ว่าเอฟเฟกต์จะใกล้เคียงกันก็คือเป็นเกงปีกนกแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีเขียวปีกออกมานะครับเป็นละออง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 นะครับ มาทีนี้ ทั้งสองตัวมายังไงนะครับทั้งสองตัวนี้จะมาในกิจกรรมเป็นแบบ กาชาห้าเหรียญนะครับกาชาห้าเหรียญซึ่งไม่ได้มาแค่กางเกงนะครับก็มีอย่างอื่นมาด้วยโดยที่เหรียญที่สองแล้วกันเหรียญแรกมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับเหรียญที่สองเนี่ยน้องจะได้เป็นเคียวสีเขียว
Hello? Hello?
คือซีรีส์นี้ก็เขียวเขียวทั้งแบบทั้งซีรีส์อะนะ เคียวตัวนี้ Emerald Power นะ อันนี้คือ สองโทเค็นนะครับ ต่อมาสามโทเค็นจะได้เป็น <laughs> ได้เป็นอันนี้ เออ <coughs> นี่ เข็มกัดดอกทอง นะครับเป็นเข็มกัดที่เหมาะกับตัวเราจริงๆ <laughs> เหมือนด่าตัวเองใส่ไว้นะครับเป็นดอกสีทอง เข็มกัดบุปผาสีทองนะครับบุปผาคือดอกไม้ก็คือเข็มกัดดอกทองนะครับใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนแบบดอกทองดอกทองไหนนะก็ ซื้อไปใส่นะครับก็จะรู้ว่าโอ้นี่ไง แม่คนดอกทองพ่อคนดอกทองอะไรเงี้ยนะใส่ได้ นะครับอันนี้ก็สามโทเค็นนะครับสามโทเค็น ส่วนสี่โทเค็นนะครับสี่โทเค็นก็จะได้เป็นกางเกงปีกนกของผู้หญิงตัวนี้แหละนี่ นี่ตัวนี้ นะ หมุนดิไม่หมุนอีก ดิ เอาเอา เอาไม่ยอมหมุน นะ แล้วก็ <clears throat> เสียงไม่ค่อย มี
Is the name you should mention in the city.
ห้าโทเค็นนะครับก็เป็น กางเกงปีกนกผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้อง เก็บไปเรื่อยเนี่ยน้องก็จะได้หมดนี้เลยทั้งเคียวทั้งดอกทองทั้งกางเกงปีกนกผู้หญิงกางเกงปีกนกผู้ชายในกิจกรรมเดียวนะครับคือถ้าเกิดน้องเก็บถึงผู้ชายน้องได้ผู้หญิงชัวร์การันตีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องแบบอยากได้แค่ของผู้หญิงไม่เอาของผู้ชายก็คือก็เก็บแค่สี่โทเค็นนะ โดยที่ชุดนี้จะมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่เก้านะครับก็อยู่ประมาณสองอาทิตย์นิดๆได้นะครับมีเวลาให้เก็บเงินไปซื้อกันสำหรับ คนที่เป็นแบบ แฟนเขาเรียกเป็นแฟนของ ของของของ Tempus Angelic นะครับนี่ ชุดนี้ก็อยู่ใน Tempus Angelic เหมือนกันนะครับเห็นไหม นี่ คอลเลคชัน Angelic ก็มาเยอะแยะมากมายนะครับมีบางอันที่อาจจะยังไม่มา หรือมาพี่ลืมซื้อวะนะนี่พวกนี้ ใครที่เป็นเรียกว่าเป็นแฟนๆของ แบรนด์นี้แล้วกัน อ๋อรับดี เนี่ยถ้าเกิดเรามีแต้มแบรนด์สูงๆอ่ะเราก็จะมารับของฟรีได้นะครับ นี่โอ้โห หน้า Angelic ปั๊บ นี่หน้ากาก Angelic นะ ปีกนกปีกนก เหมือนเราซื้อของแบรนด์เนมอ่ะนี่ก็เป็นของแบรนด์ปีกนกนะครับ นี่ skin ปืนอันนี้ยังไม่มาตอนนี้มาแล้วนะครับก็สะสมกันได้นะครับราคาการหมุนหนึ่งครั้งนี้อยู่ที่สิบเก้าเพชรแล้วก็สิบครั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรหวังว่าจะดวงดีกันทุกคนไม่ต้องมาบ่นเกลือนะครับเพราะว่าไม่เกี่ยวกับพี่ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube TikTok ไอ จี ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย